สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ สินค้ามาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ข้างในเป็นอะไรนะครับ แกะมาแล้วนะครับ ก็เป็น กล้องติดรถยนต์นะครับ Aston นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ผมได้ซื้อเมมมาด้วยนะครับหกสิบสี่จิกนะครับ ตัวนี้นะครับเมมหกสิบสี่จิกด้วยนะครับแล้วก็ เป็นกล้อง สามกล้องนะครับ Triple Wi-Fi นะครับก็คือ รุ่นนี้มันจะมองเห็นทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ ในห้องโดยสาร ครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ แกะออกมาครับ ตัวแรกก็จะเป็น ตัวกล้องนะครับ นี่นะครับ น้ำหนักเบานะครับ เบาเลยแหละครับ เลนส์หมุนไม่ได้นะครับ เลนส์ตัวหน้าหมุนไม่ได้แล้วก็มีสัญลักษณ์ Wi-Fi ก็คือสามารถต่อ Wi-Fi นะครับ มีปุ่มกดด้านล่างนะครับหน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ มีกล้อง ที่อยู่มอง อในห้องโดยสารนะครับ มีที่เสียบ ยู เอส บี Type C นะครับ ต่อ เอ วี ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับที่ให้มา ตัวนี้ก็จะเป็นสาย power นะครับสายสายไฟนะครับ ต่อ เป็น Type C แล้วนะครับ ต่อ สิบสอง โวลต์เข้า Type C นะครับ ตัวนี้ก็ตัว ติดกระจกนะครับ นี่ครับเป็นกาวสองหน้านะครับ ต่อมาจะเป็น กล้องหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหลังสีแดงสีแดงต่อเข้ากับ ไฟถอยที่เป็นขั้ว ขั้วบวกนะครับ แล้วก็แจ็คเป็นรุ่นนี้นะครับ อ่านี่กล้องถอยนะครับ ถ้า คือผมใช้ Aston อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้า กล้องถอยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นถึงว่าสามารถเสียบแล้วใช้งานได้รุ่นเดียวกันก็ไม่ต้องใช้ กล้องถอยนะครับ เพราะว่าติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นฟิล์มติดกระจกนะครับ เพราะว่าถ้าเอา ตัวนี้นะครับมาติดเลยมันเวลาถอดเวลาลอกออกมันจะออกยากนะครับเลยใช้ฟิล์ม นะครับติดกระจก นะครับ จะมีคู่มือที่เป็นภาษาไทยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามกล้องราคา ราคาไม่แพงนะครับ ตัวที่เป็นสามกล้องนะครับ ราคาผมซื้อพร้อมเมมอยู่ที่พัน ประมาณพันสองนะครับอาจจะมีช่วงลดราคานะครับ หรือช่วงที่เขาจัดโปรก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะ พามาติดตั้งนะครับว่ามันจะใส่ติดตั้งยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อก ก็จะล็อกประมาณนี้นะครับ ต่อสาย ตรงไหนบ้างใส่เมม นะครับ ท่านใดสนใจสินค้าผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ